สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผม แฟนคอหวยนะครับผม หวยรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ครับผมทางแอดมินนะครับผม ก็ได้มีนะครับผมสูตรตัวเลขหรือว่าแนวทางนะครับผมมา ฝากพี่น้องนะครับผม เพื่อให้เป็นพี่น้องนี่เป็นแนวทางนะครับผมมื้ออื่นเนาะวันที่30นะครับผม เดือน ธันวาคมนะครับผม2563เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายก่อนจะ เขาเป็นปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เพื่อเป็นของขวัญนะครับผมให้พี่น้องนะครับผม ก็สูตรนี้นะครับผมก็ มาเป็นสูตรให้พี่น้องเป็นแนวทางนะครับเนาะ ผิดพลาดผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำนะครับผมเนาะเพราะว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะแอดมินก็ เอามาให้พี่น้องเฮาได้เป็นแนวทางนะครับผมพี่น้อง เป็นเลขบ่หลายตัวนะพี่น้องเนาะมักกะ แคปหน้าจอไว้นะครับผมบ่มักกะเลื่อนผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนพี่น้องจะมาชมตัวเลขนะครับผมของทางแอดมินนะครับผมกะ ฝากพี่น้องนะครับผม กดติดตามนะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์ครับผม สิ่งสำคัญนะครับผม ก็อย่า กดข้ามนะครับพี่น้องโฆษณานะพี่น้องเนาะเพื่อจะ เป็นการให้กำลังใจอีกทางหนึ่งนะครับผมพี่น้องเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อจะบ่ได้พลาดนะครับผมสำหรับแนวทางต่อๆไปจากทางแอดมินนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นสูตรนะครับผม สูตรเลขสองตัวครับผมมื้อนี้บ่แม่น3ตัวเนาะพี่น้องเนาะสูตรเลข3ตัวครับ2ตัวครับผมพี่น้อง มีเลขวิ่งให้พี่น้องเฮาได้พิจารณานำเนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไปนำกันทีละตัวเนาะพี่น้องเนาะ ง่ายๆครับผม บ่ยากนะพี่น้องเนาะ30ก่อนนะพี่น้องเนาะ คืองวดนี้นะครับผมพี่น้อง30นะครับเนาะ เด่นๆนะครับผมบนเด้อพี่น้องเด้อ เด่นๆบนนะครับผมเนาะ เด่นบนนะครับผมพี่น้อง แอดให้0นะครับผมพี่น้อง กับเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นสูตรนะครับผมเป็น เด่นบนนะครับผมแอดให้ นะครับผม0กับเก่านะพี่น้องเนาะก็มี05นะครับผม04นะครับผม08นะครับผมพี่น้องนี่คือหลักศูนย์นะพี่น้องเนาะ9ครับผมพี่น้อง9นี่ก็91นะครับผม92 94พี่น้องเด้ออันนี้เป็นบนนะครับผมพี่น้องเนาะ ส่วน เด่นเด่น ชุดล่างนะครับผมพี่น้อง ชุดล่างนะครับเนาะ ชุดนี้แอดให้5นะครับผมพี่น้องเนาะ5กับ8นะพี่น้องเด้อชุดนี้5กับ8นะครับผมพี่น้อง มักกะแคปหน้าจอไว้นะครับผมพี่น้องเนาะบ่มักกะบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือแนวทางนะครับผมแอดมินเอามาเป็นแนวทางให้พี่น้องเฮาได้รับชมเบิ่งนะครับผมเพื่อพี่น้องเพื่อมีบางชุดบางตัวโดนใจพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางครับผม ลักหานะครับผมพี่น้องก็คือ51นะครับผมพี่น้อง53นะครับ54เด้อครับเด้อ58กับ81นะครับผม82นะครับผม83นะครับผม อันนี้คือสูตร2ตัวครับผมพี่น้อง บ่มีหยังมากมายนะพี่น้องเนาะ มักกะแคปหน้าจอไว้ครับผมบ่มักกะเลื่อนผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบพระคุณพี่น้องนะครับ FC ผมทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมโดยดีตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อตรงบ่เนาะครับเนาะหาตังค์ให้พี่น้องครับตรงๆกันจะหน่อยนะครับเนาะ ที่เขามารับชมนะครับผมให้กำลังใจแอดมินตลอดเนาะพี่น้องเนาะก็ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องเฮานะครับผมเนาะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องนำหลายเด้อครับผมแอดมินก็เอามาให้พี่น้องเฮาได้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ย้ำนะครับผม เด่นบนนะครับ0กับ9เด้อพี่น้องเด้อ05 04 08นะครับเนาะ ส่วน9กับ91 92 94นะครับผมพี่น้อง เด่นล่างนะครับผม5กับ8กับ51 53 54ครับผม ส่วน8กับ81 82 83เด้อพี่น้องครับฝากไว้นำเนี่ยครับผมพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับผมมักบ่มักกะสุดแต่พี่น้องนะครับเนาะขอให้พี่น้องโชคดีเด้อครับผมขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภกัน ทุกท่านนะครับผมขอให้ FC ผม มีโชคมีลาภก่อน ปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะจะได้สมหวังกันนะครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับผมแอดมินก็จะฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเด้อครับผม